โอ้ยพระเอกค่อยเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาค่ะนะคะม่วนซื่นประเพณีไทย บรรยากาศบ้านเฮานะคะ บ้านนอกบ้านนอกเนาะ
โอ้โหแต่งตัวดีแล้วก็จับมาได้
เอ้ย ว้าวมวนมวนว้าวมวนมวน โอ้โหเสียงดนตรี มันยั่วๆเลยนะคะสวัสดีจ้า โอ้ อาคุณครูคุณครู น้าสวัสดีจ้า
ใส่ชุดไทยมาใส่แว่นก็ได้ใส่
โอ้ย
มัวแต่ถือกล้องไม่ได้เต้น
ยังว่าอยู่ น้าสวัสดีจ้า3 อาทิตย์แล้ว บรรยากาศบ้านเฮานะคะ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะน้องน้องน้อง ไปแล้วนะคะเข้าไปแล้วนะคะ โอ้ย รางวัล รถใครอ่ะ มวนครับพี่น้องค่ะ บรรยากาศนะคะ ผู้ใหญ่หมู่หกผู้ใหญ่หมู่หกนะสวัสดีครับ โอ้โหนางงามเราชุดสวยมาก เราน่าจะเปลี่ยนกันนะชุดเนี้ย เอายายสวัสดีค่ะ ตอนออกไม่ถ่ายไม่ได้ถ่าย ค่ะ โอ้ โอ้โห ขยับทีละน้อย
โอ้โหมีหอมแก้มเลย บ่ต้องหอมจ้าบ่ต้องหอม
ละมุดออกละมุดออกห้าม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 กอดกันเหรอ ปาโท
เข้าวัดเลิกเหล้าเข้าพรรษา
แมนบ่
แมน ขึ้นยางหัวรถอะ ชีวิตแน่
โอ้ยมวนมวนนะคะ ประเพณีไทยอยู่ที่ไหนก็ม่วนซื่นนะคะ พี่น้องขาอันนี้บรรยากาศบ้านเฮาเลยนะคะ เนาะ อยู่โบเยี่ยมก็ฟ้อนคือกันนะแห่เทียนนะ มวนมวนคือประเพณีไทยบ้านเรานะคะ ไหนลูกๆอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอะไรฟ้อนงามๆเอาไว้ไปเที่ยวเมืองนอกกัน โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ผู้ใหญ่เจ้ห่วง บรรยากาศบ้านเฮาก็ยังเหมือนเดิม เจ้าของเข้ามา อุ้ยนางงามเราเนี่ย วัดไกลขนาดขยับไม่ได้เลยนะคะ วัดไกลขนาดค่ะ
ใหญ่กว่านี้ ฮอดไปแล้ว
บ่ฮอดแล้วงานเนี้ย
หนึ่งก้าวถอยหลังสามก้าวครับ
พระอาจารย์รออยู่นะคะ อาลำโค้งกันหน่อยโค้งกันหน่อยคู่เนี้ย นะไลฟ์สดเหรอ ไลฟ์สดเหรอ
ไม่เล่นไม่เป็น
ไลฟ์ไม่ได้
วิดีโอเฉยๆเล่นบ่เป็น
มันไลฟ์บ่ได้ เน็ตบ่พอ เอวขยับแรงไม่ได้ยกขาแทน เอวขยับแรงไม่ได้หนูขอยกขาแทน ม่วนซื่นนะคะบรรยากาศบ้านเฮา สวัสดีจ้าพี่สวัสดีจ้า นี่ม่วนซื่นบ้านเฮานะคะ เละนะขยับมาทางนี้นะ เอวไม่ดีเราก็ยกเอา ยกไหลบ่ได้ บรรยากาศนะคะ โอ้สดชื่นนะคะม่วนซื่นม่วนซื่น มาม่วนบ้านเฮา
บอกว่าไปเต้นกันหรือเปล่า เมียเขาจะกินด้วย ตบเอ๊ะเมียเขาจะกิน
ไปเต้น เหงื่อย้อยแล้ววะ เหงื่อไหลหลังแล้ว บรรยากาศเดี๋ยวนี้เราไปต่อ บรรยากาศในวัดกันนะคะ ประเพณีบ้านเฮาเนาะ สุดหล่อก็หล่ออยู่เด้อวันเนี้ย รับบุญร่วมกันนะคะ